พันเตก กูเอ้ย
โอ้ฟันทีละศูนย์
เฮ้ยมึงอะไรกันวะเดี๋ยวกูจัดการเองเนี่ย
ฟันทีละศูนย์ไอ้เหี้ยมันขึ้นมันบอกนะเว้ย
ทีละศูนย์อะไร
ฟันทีละศูนย์มันขึ้นบอกนะเว้ย
แป้งไม่กวางมันแรงจัง
แรงอะไรอ่ะ
เซ็ตเซ็ตพี่เซ็ตกวางขายกันเท่าไหร่พี่
แรงนะพี่ฟันหายวัววัววัวเลย
เซ็ตเซ็ตกวาง
แตก
เฮียเฮียผมขอเป่าได้เฮีย
โหลพี่พี่เล่นเซตนี้พี่
เป่าได้เฮีย
พี่มาวิ่งเก็บเซต
หาแรกเซต ยู อาร์ ครับ
มีเป่า ยู ยู อาร์ ค่ะแอส ยู อาร์ ครับ
ไปดิ มาแล้ว
หัวพี่ เอาใครขึ้นไปแตกแล้วไม่รอ
ทุกเม็ดไอสัตว์ รีบมาดิ ช่วยหน่อย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โดดปืนยิงกับปาก
ตกว่ะ ต้องเป็นเซตกัน
สวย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 
พี่ได้
ไอ้เหี้ยแบบ
โอ้โห
เลยนะ
อย่ากลัวอย่ากลัวขึ้นเลย
โอ้ยไม่ได้กลัวหรอกมืดตับ
ยันสี่ยันสี่
ยิงแรงยังวะ
แบบ
ไม่มีครับไม่มี
ลูดลูดลูดไม่กี่ทีที่ล่วงเลยอ่ะ
โอ้โห ทำอะไรของมันวะ โอ้ยมืด
นัวนัวนัวเว้ยแบบนี้ครับ
ยังไงว่าครึ่งหลอดครึ่งหลอดตลอดเลย อุ้ย อุ้ย ดีก็ไล่ไม่
ว้าย
เปล่าพันครับ
อะไรนะครับ
มีเป่าพันนะครับผมเอาปืนแรก
ไม่มีเลย เอาตาย เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วไปแล้ว แตก ข้ามาหาเจ้าแล้ว ฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าอะไรวะนี่ แป๊บ เฮ้ยสัส กูมีพวกเรา น้องเกี้ยวกุดด้วยคนเนี้ย เจอกันหน่อย พรีเมียมอีก มาครับลากเป้าเอาแบบ ตรงๆว้าย ครับครับจูก่อน เราพร้อมยา อันนี้ไม่หลอก เอ้า ตานี้กันวะ เฮ้ยกดผิด ไม่โดนเลย อ้าวเขาไม่ปั๊มยา แตก สวย แตกอีกแล้ว มุมเดิม สวย ยิงเข้าห้าเดี๋ยว เออเกือบแตก มาดิแตกมาแตก สวยสวยสวย